จังหวัดแพร่เขาได้จัดโครงการที่เป็นโครงการสืบสานอนุรักษ์ ศิลปะผ้าถิ่นไทยนะคะดำรงไว้ซึ่งแผ่นดินค่ะ ที่โรงแรมแพร่นครานะคะตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะ เป็นประธานในพิธีเปิดของประเพณีหรือโครงการ การสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน แล้วก็เพื่อดำเนินการให้ผ้าถิ่นของจังหวัดแพร่เนี่ยได้รับการดูแล สืบทอดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมค่ะ ภูมิปัญญาเป็นการสร้างเสริมรายได้ให้กับผู้ประกอบการด้วยนะคะ เกี่ยวกับกลุ่มของผ้าทอการแปรรูปผ้าที่เป็นผ้าหม้อห้อมด้วยนะคะ มีการจำหน่ายแล้วก็ส่งเสริมการใช้ตลอดจนการสวมใส่ผ้าพื้นเมืองของจังหวัดแพร่ ทางผ้าหม้อห้อมเอง หรือจะเป็นผ้าสิ้นตีนจก ผ้าทอยกดอก ผ้าทอชนเผ่าด้วยค่ะ แล้วก็มีผ้ามัดย้อมสวยๆด้วยนะคะ ของจังหวัดแพร่ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายค่ะ
ซึ่งในงานนะคะมีการจัดนิทรรศการผ้าพื้นถิ่นจังหวัดแพร่ ได้มีการประกวดผ้าไทยพื้นถิ่นจังหวัดแพร่ ซึ่งมีผู้ส่งเข้าประกวดจำนวน สี่สิบเก้า ชิ้นด้วยกันค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าพื้นถิ่นจังหวัดแพร่ เพื่อนำเสนอความหลากหลายของผ้าพื้นเมืองค่ะ ที่ได้รับการพัฒนาได้น่าสวมใส่ และก็ยังมีกิจกรรมการเสวนาในเรื่องของทิศทางการพัฒนาผ้าถิ่นไทยของจังหวัดแพร่ เพื่อสร้างรายได้สู่ชุมชนนั่นเองค่ะ โดยมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านผ้าพื้นถิ่นจังหวัดแพร่ และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่นของจังหวัดแพร่อีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ผ้าไทยสวยงามมากๆนะคะ ที่สำคัญคือผ้าไทยปกติเป็นผืน เราอาจจะมานุ่งเป็นแค่ผ้าถุงสำหรับสาวๆ แต่หนุ่มๆเขาก็มีการประยุกต์รูปแบบของผ้าไทยให้ใส่ดู smart ได้ดูเท่ได้เหมือนกัน หรือแม้แต่กระทั่งการปรับเปลี่ยนรูปแบบจากเป็นเสื้อผ้าก็อาจจะเป็นเครื่องประดับต่างๆ ก็สวยนะคะคุณ
ค่ะ
บอกเลยว่าผ้าไทยของเราเนี่ยสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์ความเป็นจังหวัดแพร่นะคะ ที่เขาจะร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรมผ้าสวยๆแบบนี้เอาไว้ค่ะ